ชาวตรังใจกว้างสร้างแต่ความดี ตรังเป็นจังหวัดทางภาคใต้ของประเทศไทยฝั่งอันดามัน มีพื้นที่เลียบชายฝั่งยาวต่อเนื่อง 119 กิโลเมตร สมบูรณ์ไปด้วยป่าชายเลน เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพะยูน และแหล่งหญ้าทะเลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ตรังจึงมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ทั้งการท่องเที่ยวทางทะเล การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีเกาะกระดานที่มีความสวยงามระดับโลก ซึ่งการันตีด้วยรางวัลชายหาดที่ดีที่สุดในโลก 2 ปีซ้อน ในปี 2023 และปี 2024 จากนิตยสาร World Beach Guide แบ่งการปกครองออกเป็น 10 อำเภอ 87 ตำบล 723 หมู่บ้าน ประชากรรวมทั้งสิ้น 634,959 คน 246,853 ครัวเรือน เป็นครัวเรือนภาคการเกษตร 71,596 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 29 ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดหรือ GPP ในปี 2566 มีมูลค่า 70,830 ล้านบาท โดยเป็นมูลค่าในภาคการเกษตร 18,785 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 26.52 ของ GPP จังหวัด ซึ่งมีมูลค่ามากเป็นอันดับ 3 ของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน และลำดับที่ 7 ของภาคใต้ งบประมาณในการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรจังหวัดตรัง ปีงบประมาณ 2568 รวมทั้งสิ้น 843.92 ล้านบาท 251 โครงการประกอบด้วย งบฟังก์ชัน 834.10 ล้านบาท จำนวน 225 โครงการ งบพัฒนาจังหวัด 1.69 ล้านบาท จำนวน 1 โครงการ งบอื่น ๆ 8.13 ล้านบาท จำนวน 25 โครงการ เบิกจ่ายรวมทั้งสิ้น 744.66 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 88.24 ดำเนินการแล้วเสร็จ 138 โครงการ ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรการผลิต จังหวัดตรังมีพื้นที่ทั้งหมด 3.07 ล้านไร่ เป็นพื้นที่ใช้ประโยชน์ทางการเกษตร 1.76 ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ 57.11 มีพื้นที่ชลประทาน 0.12 ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ 6.82 ของพื้นที่การเกษตร โดยมีโครงการอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 3 แห่ง อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก 5 แห่ง แหล่งเก็บน้ำไร่นานอกเขตชลประทานทั้งสิ้น 1,650 แห่ง ครอบคลุม 10 อำเภอ ปี 2567 ปริมาณน้ำฝนรวม 2,636.50 มิลลิเมตร สภาพดินมีความเหมาะสมกับการทำการเกษตร โดยมีพื้นที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจดังนี้ ยางพารา 703,363 ไร่ ปาล์มน้ำมัน 169,057 ไร่ ข้าว 10,209 ไร่ ผลไม้ 16,114 ไร่ มีเขตพื้นที่ปฏิรูปที่ดินจำนวน 586,962 ไร่ เป็นพื้นที่ดำเนินการ 369,919 ไร่ ออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์แล้วจำนวน 22,073 ราย 30,922 แปลง พื้นที่ 37,534 ไร่ ออกเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วจำนวน 3,062 ราย 4,085 แปลง พื้นที่ 35,117.79 ไร่ ด้านการผลิต พืชเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดตรังได้แก่ ยางพารา ซึ่งจังหวัดตรังถือเป็นต้นกำเนิดของยางพาราต้นแรก พื้นที่ปลูก 1.32 ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ 75 ของพื้นที่เกษตรกรรม และยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์กล้ายางพาราที่มากที่สุดของประเทศ ปาล์มน้ำมัน พื้นที่ปลูก 0.35 ล้านไร่ คิดเป็นร้อยละ 19.89 ของพื้นที่เกษตรกรรม และทุเรียนซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ของจังหวัดตรัง พื้นที่ปลูกประมาณ 8,343 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 0.43 ของพื้นที่เกษตรกรรม สัตว์เศรษฐกิจสำคัญได้แก่ ไก่เนื้อ ไก่ไข่ สุกร และโคเนื้อ โดยเฉพาะโคดำท่างิ้ว เป็นสินค้าพรีเมียม วากิวอันดามัน ซึ่งเป็นเนื้อโคคุณภาพดีที่มีไขมันแทรกในเนื้อสูง สัตว์น้ำเศรษฐกิจสำคัญได้แก่ กุ้งขาวแวนนาไมและกุ้งกุลาดำ โดยในปี 2567 ปริมาณผลผลิตรวม 2475.74 ตัน สูงสุดของภาคใต้ฝั่งอันดามัน และสูงเป็นลำดับที่ 2 ของประเทศ รองจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดตรังมีสินค้า GI 4 ชนิดได้แก่ 1. หมูย่างตรัง เป็นหมูที่นำมาย่างทั้งตัว หนังกรอบ สีเหลืองทอง เนื้อหอมนุ่ม รสชาติกลมกล่อม 2. พริกไทยตรัง พันปะเลียน มีปริมาณสารสำคัญแกมมาไลโนเลอิกเอซิด ซึ่งมีในเฉพาะพริกไทยตรัง สรรพคุณช่วยสลายลิ่มเลือดในสมอง 3. ข้าวบอลยอดม่วง เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง โปรตีนสูง คาร์โบไฮเดรตต่ำ ไม่มีน้ำตาล มีสารต้านอนุมูลอิสระ และสารฟีโนลิกสูง ช่วยลดคอเลสเตอรอล ป้องกันโรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคเบาหวาน 4. แตงโมเกาะสุกร ได้ชื่อว่าเป็นแตงโมที่อร่อยที่สุดในประเทศ เนื่องจากปลูกในพื้นที่บริเวณชายหาด จึงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุจากตะกอนซากสัตว์น้ำเค็มที่ทับถมกันเป็นเวลานาน ซึ่งเหมาะกับการเจริญเติบโต ทำให้แตงโมเกาะสุกรมีรสชาติที่หวาน กรอบ เนื้อแน่น สีแดงสด เปลือกบาง และอร่อยกว่าแตงโมที่ปลูกพื้นที่อื่นทั่วๆไป การรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรของจังหวัดตรัง มาตรฐานอินทรีย์จำนวน 124 ราย พื้นที่ 528.75 ไร่ มาตรฐาน GAP 1 ด้านพืชจำนวน 960 แปลง พื้นที่ 2,353.38 ไร่ 2. ด้านประมง 174 ราย พื้นที่ 97.27 ไร่ 3. ด้านปศุสัตว์ 163 ฟาร์ม มีตลาดเกษตรกรตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นแหล่งกระจายผลผลิตเกษตรที่มีคุณภาพปลอดภัย และได้มาตรฐาน โดยมียอดขายเฉลี่ยเดือนละ 1.79 ล้านบาท ด้านส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรและระบบสหกรณ์ มีสหกรณ์ทั้งหมด 77 แห่ง และกลุ่มเกษตรกร 8 แห่ง รวม 85 แห่ง สมาชิก 87,072 ราย มูลค่าธุรกิจ 21,000 ล้านบาท โดยเป็นสหกรณ์ภาคการเกษตร 57 แห่ง สมาชิก 61,884 ราย มูลค่าธุรกิจ 9,000 ล้านบาท มี smart farmer จำนวน 2,533 ราย และ Young Smart Farmer จำนวน 741 ราย ปัจจุบันสามารถจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่จำนวน 117 แปลง 18 ชนิดสินค้า เกษตรกร 5,635 ราย พื้นที่ 58,211 ไร่ ด้านอื่น ๆ มีศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชให้บริการครบจบทุกปัญหาด้านการเกษตรจำนวน 35 ศูนย์ จังหวัดตรังมีส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งมีที่ตั้งในจังหวัด 22 หน่วยงาน 11 กรม และ 2 รัฐวิสาหกิจ ครอบคลุมทุกภารกิจ มีอัตรากำลังทั้งระดับจังหวัดและอำเภอ รวมทั้งสิ้น 1,088 อัตรา โดยมีเป้าหมายการพัฒนาด้านการเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัดตรัง ที่เน้นการบูรณาการความร่วมมือผนึกกำลังกับทุกภาคส่วน ดำเนินการภายใต้หลักการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ดังนี้ 1. เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมตามแนวทาง BCG เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน 2. ใช้โอกาสที่จังหวัดตรังเป็นเมืองแห่งอาหาร 9 มื้อ ประกอบกับมีเกาะกระดาน ซึ่งการันตีด้วยรางวัลชายหาดที่ดีที่สุดในโลก 2 ปีซ้อน ส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวมาเยือนจังหวัดตรังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในการยกระดับมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตรอาหาร เชื่อมโยงผลผลิตกับร้านอาหารในตรัง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว และผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพ รวมทั้งส่งเสริมการใช้วัตถุดิบ GI ในเมนูอาหาร เพื่อเสนอความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดตรัง 3. พัฒนาและยกระดับสินค้า GI สู่สินค้าเกษตรมูลค่าสูง เช่น พริกไทยพันธุ์ปะเหลียน ข้าวเบายอดม่วง และแตงโมเกาะสุกร ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษ ให้มีคุณภาพสูง และปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการของตลาด ทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งร่วมมือกับสถาบันการศึกษาและเอกชน ในการวิจัยเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นำเสนอคุณค่าผ่านการเล่าเรื่อง Storytelling ตอบโจทย์ผู้บริโภคกลุ่มรักสุขภาพ 4. ส่งเสริมและพัฒนา smart farmer Young Smart Farmer และกลุ่มเกษตรกร เป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร เป็นจุดเรียนรู้และต่อยอด เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร 5. ขยายพื้นที่ชลประทานและแหล่งเก็บน้ำให้ครอบคลุมพื้นที่เกษตรมากขึ้น ทั้งนี้เพื่อมุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์ เกษตรกรอยู่ดี สินค้าเกษตรมูลค่าสูง ทรัพยากรเกษตรยั่งยืน